ฮัลโหล test ฮัลโหล test ว้าจ้า กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับกับช่อง DECEPTION ของเรานั่นเองนะครับ อยู่กับผมอาร์มคนดีคนนี้นี่เองนี่ครับผมกับ Onimusha สาม part สาม ครั้งที่ สาม ในการเล่นนะครับเลขสวยขนาดนี้หวังว่าคนจะดูมากกว่า สาม คนนะฮะ โอ้โห หลังจาก part ที่แล้วเราเสียเวลากับ กล่องปริศนาคุณผู้ชม <laughs> ผมแบบไปมัวหากล่องปริศนาไง รอบนี้แล้วแบบมาดิ ไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชมตามผมมา ตามมาให้ติดติดจับตาจับ ตูดดูการสัมภาษณ์นี้ให้ดีๆ อะไรครับเนี่ยเออ เออเดี๋ยวให้เสียงเป็นตัวละครกันนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันกว่าบาท เออ
Guildenstern.
นั่นเอเลี่ยนดิ
Ah,
อ้าว แต่ช่างน่า
fancy meeting with you again,
สงสัยจริงๆที่เจอกันเนี่ย
Samanosuke.
ไอซามาโนสุเกะเอ้ย
I see the Timefold is still unstable.
เอ้ย นี่แหละถึงเวลานี้แหละที่จะต้องเจอกันจริง ๆ แล้วละสินะ
Timefold?
ฮะถ้าเวลานี้เหรอ
What are you?
มันเหมือนมันคืออะไร
So this is all you're doing?
แกกำลังจะทำอะไรอ่ะ <laughs> ตอนนี้อ่ะใจเย็นไว้ก่อน ไอ้แม็กกอดอะไรวะแปลว่าอะไรอ่ะ
Where are we?
Where?
เราอยู่ไหน
We're in Paris, France.
เฮ้ย เราน่ะอยู่ที่ปารีสฝรั่งเศส
But more importantly, we're in
นะ มันไม่สำคัญหรอก
five hundred years after your age of warring states.
ห้า ร้อยปีหลังจากที่เราเจอกันไงในสงคราม ฮะ อะไรนะ
The Genma are under new orders from Nobunaga.
โอ้โห แปลยากเหลือเกินพูดเร็ว
We've begun an operation in these lands.
เนี่ยครับคุณผู้ชมอ่านซับเอาแล้วกันนะฮะ
<laughs>
<laughs> ขำอย่างเดียว ทำไม ทำไมแก แผนของแกคืออะไร
Now, I can't ruin the surprise for you.
ตอนนี้ฉันมี อะไรจะเซอร์ไพรส์แกด้วยแหละเอาสับสนเสียงแล้วฮะ อ่า
By the way, let me introduce you to my new baby boy.
ยังไง ก็ตาม ฉันจะแนะนำสัตว์ประหลาดของฉันให้แกรู้ ไอตัวกินสมองโอ้เดี๋ยว อันนี้มันหุ่นยนต์นี่ครับ เอ๊ะ มันแตกต่างจากตัวที่ผ่านมา จัดการมัน เอาแล้วครับ New Enemy อ้าว แล้วพ่อหนุ่มเอเลี่ยนเขาก็หายไป ทิ้งไว้แต่ความว่างเปล่า เฮ้ย boss fight มา โอ้โห ยิง มันยิง อุ้ย มันยิง อุ้ย เลือดลด เดี๋ยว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 ผมเติมเลือดแป๊บ โอ้โห คุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยูทไง โอ้ เลือด โอ้ ไม่เต็ม ไม่เต็ม โอเค โอเค เฮ้ย ต้องใช้เปล่า powerful มันให้มาอย่างนี้ เฮ้ย เดี๋ยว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  เรายังไม่ใช้ เราเรียนรู้ก่อน เราเรียนรู้ก่อนครับคุณผู้ชม ยี่สิบแปดดอก มาดิ กันได้เปล่า dash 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 มา ใส่เลย โอ้โห เราเข้ามา เข้าถึงตัวปุ๊บ โอ้โห เจอท่าเซตเราไป โอ้โห โอ้โหได้กินอย่าเพิ่งหิวอย่าเพิ่งหิว โอเคโอเคหนีก่อนหนีก่อนฮะหนีก่อนเฮ้ยมันยิงโอ้โหมันยิงได้ผมยังไม่รู้ว่าเขาโจมตียังไงบ้างนะไม่สนไม่สนไม่สน no สน no care ใครได้สนล่ะครับโดนท่าชุดไป ชิงช้างชิงช้างเอาไปอีกหนึ่งทีอือเราอย่าปล่อยเวลาให้เสียเปล่าคุณผู้ชม เออ อือผมตีอย่างเดียวตีอย่างเดียวตีอย่างเดียวก๋วยเตี๋ยวสองห่อเฮ้ยมันบินมันบินมันบินบินได้เหรอ บินได้นี่เราก็ยิงได้โอ้โห แรงแรงโอ้โหนอนนอนแช่นอนแช่คนไม่ใช่ตู้เย็นแช่ได้ไง เออเออ เอ้ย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 อะไรโอ้ยโอ้ยมันโอ้โหมันทะลุเจาะเกาะมันทะลุเจาะเกาะ เออยิงยิงยิงเอ้ยยิงไม่เข้าโอ้โหคุณผู้ชม เติมเลือดด้วยดูโอ้โหเราโอ้โหจะตายครึ่งหลอดเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยค่อยเติมสักหน่อยค่อยเติมอีกสักหน่อยค่อยเติมมาดิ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 โอ้โหต้องเติมแล้วฮะต้องเติมโอ้โหแรงแรงแรงมากแรงมากแรงมากจริงแรงมากจริงมันมี parry หรือเปล่าเดี๋ยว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  โอ้โหคุณผู้ชม โอ้ย เหลืออย่างละอันนะครับเติมได้อย่างละรอบ ยิงหนึ่งหนึ่งทียิงหนึ่งที ผมไม่เข้าใกล้แล้วอะโอ้ยกลัวกลัวกลัว ลอนไปหมดแล้วอ๋อรอเขายิงรอเขายิงโอเคเราก็ยิงอย่างนี้ต้องเข้าไปทำทำคะแนนทำแต้มโอ้โห เฮ้ย ไม่มันอันติ แรงจังวะ ไม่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 โอ้โหเลือดแดงเลือดแดงงี้มีอันติอะไรให้ฉันไหม โอ้โหบอสบอสบอสจริงบอสจริงจังบอสจริงเออโอ้เอาจนได้ครับ หุ่นยนต์ในตำนาน โอ้มันมีสมองอยู่ตรงกลางด้วยคุณผู้ชม โอ้โหระเบิดไปดิ โอ้โหมันผ่านเลือดเราไปหมดเลยนะฮะ ต้องไปหาเก็บใหม่เฮ้ยเฮ้ยพลังงานพลังงาน ว้าวได้เลือดคืน เออ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ ไม่ธรรมดาซะแล้วไอ้หุ่นยนต์พวกนี้ ฉันนึกว่าฉันเป็นโซนิกอะสิ คุณผู้ชมฮะมันรุนแรงมาก เออหุ่นยนต์เมื่อกี้เฮ้ยลูกตาสังเกตไหมคุณผู้ชม มันขยับได้นะที่แขนเรา อ่าต้องกล่าวถึงพ่อหนุ่มฝรั่งเศสบ้างแล้วฮะ เป็นความคอนทราสต์ที่ ขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงนะครับโอ้เขามาทีสองคน เอาแล้วครับเปิดมานอน นอนในป่า แคมปิ้งนั่นเองโอ้โหชุด ไม่พร้อมจะเดินป่ามากๆไอ้นี่คนนี้บาดเจ็บด้วยนะ แต่ว่าพ่อหนุ่มคนนี้ พี เก้าสิบ อมตะ พี เก้าสิบ Unlimit นะครับเติมโปรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ายิงได้ไม่อั้น กดสมัครดอกจันแปดสี่แปดดอกจันสี่เหลี่ยม ฟิลิป นายอยู่ไหนอะ ฮะ ทำไมฟิลิปมานอนอยู่นี้ ง่วงไม่ไปนอนบ้านล่ะ เป็นไงบ้างสาวะคืออะไร ทำไม ทำไมเราตอนนี้ ฉันควรจะตายไปแล้ว บอก ภรรยากับลูกสาวฉันด้วยนะ
Je me retrouve dans tes bras.
ฉันน่าจะตายในอ้อมแกะอ้าว
Philippe!
ฟิลิปปี ฟิลิปปี ตายซะแล้ว เอ้า โธ่
Adieu, mon vieux.
พักซะเพื่อน โอ้โห อุตส่าห์ warp gate มาได้นะครับคุณผู้ชม เพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน เออ คอหักตรงมึงวางกูเนี่ยแหละ warp มาไม่ตายนะครับ พอถึงที่ตายซะงั้น เอาแล้วนะครับ เหงาแล้วล่ะสิ Alone in the in the ป่า โอ้โห คุณผู้ชม
Quoi?
ฉันอยู่ที่ไหนบุษกล้วยอะไรไม่มีกล้วยในป่าเนี้ย แล้วเขาจะสู้กับอะไรครับ ผมเดาก่อน เดี๋ยว เขาก็แดชได้เหมือนกัน อ้าว แต่เขาตีไม่ได้ เดี๋ยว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 เอาแล้วครับ ไม่มีอาวุธ โอ้โห ถูกสั่งห้ามใช้ เอาแล้วครับ ย่างได้อย่างเดียว อ๋อ นี่โอ้มีจุด save ให้ผมด้วย โอ้ save เพื่อกันกันเหนียวก่อนนะครับคุณผู้ชม อ๋อ มันมี ไม่เอา เอ้ย เรา save ทับไปเลยก็ได้มั้ง เพราะมันเนื้อเรื่องเดียวกันอยู่แล้ว เอ๊ะ หรือคนละเนื้อเรื่อง แยกแยกดีกว่าครับ มันยังไง เดี๋ยวรอดูก่อน อ้าว ถ้าเขาแยกมาให้เราอย่างนี้ ลองลองแยกดูนะครับคุณผู้ชม โอเค เนื้อเรื่องใครเนื้อเรื่องมัน โอเค แต่เขาน่าจะมาบรรจบกันแหละ ไปต่อเลยครับคุณลุง กันได้ไหม กันไม่ได้ แดชได้ไงตอนนี้คือยังทำอะไรไม่ได้นะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นฮะ คือตัวเพียวๆ ตัวเพียวๆไข่เจียวสองก้อน อ่ะฉัน ฉันเดินเข้ามาอยู่ริมตลิ่ง อ้ายอิหยังวะ แล้วอยู่ดีใครเขาตะโกนอะ ป๊าป๊า เอ้า ลูกเราเหรอ เอ้า ลูกเรามาได้ไง
Tiens bon, Henri, j'arrive.
เฮ้ย เรามีปืน โอ้โห ปืนพก สู้กับไอ้ตัวเนี้ยนะ What?
Merde, plus de balles.
โอ้โห กระสุนหมด อย่าบอกนะพี่
Henri!
นายอ้าว โอ้โห ผมว่าแล้ว ป๊าป๊า แล้วลูกเรามาได้ไง มันต้องมีความเกี่ยวข้องกันครับ ระหว่างสองโลกนี้ โอ้ เอ็งจะตีเอ็งก็ตี อ้าว สลบแล้ว เอ็งตีเด็กเหรอ โอ้ ขนาดดาบฟ้าฟื้นเรายังฆ่ามันยากเลยฮะ เฮ้ย เอาแล้วครับ แขนข่อย เอ้ย อยู่ดีมีพลัง โอ้โห พลังกายสิทธิ์พร้อมดาบ <laughs> เรามีดาบด้วย เอาแล้ว สงสัยส่งบลูทูธมาให้ แช่ง เอ้ย เป็นโซ่ อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ดาบเหรอ แส้นี่ เอาแล้ว โอนี้กันเล็ต พร้อมแส้ โอเค ไม่รู้ตำลงตำราอะไรให้อ่าน ไม่รู้ อาร์ สาม อ๋อ โอเค ไม่รู้ ผมดุยๆเลยครับ มาดิ เอ็งมาทำร้ายลูกข้าเออทำร้ายลูกข้า เอ็งเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ นี่นี่นี่ลำถุยถ่ายไปหนึ่งที อ้าวตายตาย เจ็บ เจ็บปวดดิ เจ็บปวด เจ็บปวดดิ เจ็บปวด อืมอืมอืมโอ้โห มันตี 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 อ๋อ มันใช้แส้บล็อกไม่ได้ฮะ อ๋อบล็อกได้นี่ เรากันได้ อาสามทำอะไรได้ ไหนดูดิ เอ็งอย่าพึ่ง เอ็งอย่าพึ่ง เอ็งอย่าพึ่งตีนะ ขอลองก่อน ลองท่าก่อน เออ โอ้ยยังกันได้อยู่ เฮ้ย โอ้โห สามารถหยิบสิ่งของมาฟาดใส่ได้นะฮะ โดนก้อนหินไปทีเดียว นอนเลย เอ็งอย่ามาง่วง เฮ้ย เราใช้แส้ โอ้โห อาวุธเกมนี้มีประมาณล้านกว่าแบบ อองรี หรือเฮนรี่ไม่รู้ เอ้า เรามาคนเดียวแล้วลูกเรามา
Henri,
อองยี
qu'est-ce que tu fais là?
ไม่เป็นไรใช่ไหม อ้าว เอาลูกหายไป อะไรอ่ะ ภาพหลวงตาเหรอ อ๋อ สงสัยจะใช่ฮะ เอ้ย เขาคือเทพ เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ เจ้ามารเหรอ
You, from a foreign land.
แกมาจากที่แปลกๆ
I am speaking directly to your mind now.
เขาข้าพูดจากเสียงของหัวเจ้า
Mark my word.
จำคำข้าไว้ อ๋อ มันพูดออกมาจากหัวเลยนะ
You are in Japan,
แกอยู่ในญี่ปุ่น
five hundred years before your time.
ห้าร้อยปีก่อนที่แกอยู่นั่นแหละ
Qu'est-ce que tu racontes?
เฮ้ย พูดถึงอะไรอ่ะ
Où est Henri?
แล้วทำไมถึงเอาอองลีมาด้วย
Your son is in your time.
อ้าว ลูกของเจ้าอยู่ในเวลาของเจ้าแหละ
What you just saw was an illusion.
เจ้าดูไปมันเป็น
Qu'est-ce que ça veut dire, une illusion d'optique?
illusion เออ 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 เออเออ
Qu'est-ce que ça veut dire?
This land
คอมเมนจิไมโกอีดิโยนี่แวะร้อง
is overrun with Genma, whose design is to control man.
เพลง
Un Gemma?
เกนมาอ่า
That is the name for the monsters that appeared in your time.
โดน control โดยเกนมานะครับ
Ten days from now,
สิบวันจากนี้
Samanosuke Akechi,
ซามาโนสุ เกะ
who was chosen by the Oni clan, just as you were,
อ๋อ แปลไม่ทันนะครับ
will challenge the Genma Lord Nobunaga Oda in a battle at Honnoji Temple.
เทมโป
But Samanosuke cannot win alone.
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
If you want to return to your time
เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะ
and see your son, then you must combine your strength
มันกอไม่ได้คุณผู้ชมผมก็แปลไม่ทันมันอ่านเร็วมาก
with Samanosuke and defeat Nobunaga at Honnoji Temple.
Ça n'a aucun sens. Ramène-moi d'où je viens.
เฮ้ย ส่งผมกลับไป นี่
Tengu,
เห็นบอ เทงกู
lend your help to this one until he defeats
เฮ้ย มีให้กิกกี้เราด้วย
Nobunaga.
โอ้โห มีให้มอนเราด้วย โอ้โห โคตรเท่ เอ้ย น้องน่ารัก เมื่อกี้ผมแปลไม่ทันจริงนะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ โคตรเท่
Attends un peu.
เฮ้ย รอก่อนดิ
Use it well!
ทำให้ดีขึ้น
This magic power that I have granted you.
พลังของข้า
Attends.
เออ เอ้ย อย่าพึ่ง
Je n'ai pas encore fini.
บอกก่อนดิ เอ้า
Hein?
ไอ้หยังวะ โอ้โห น้องตัวแค่นี้
Hey, Pops. No need to get all worked up.
เฮ้ย ป๊อป เฮ้ย น้องตัวน้อยหนึ่ง โคตรเท่ เอ้ย ทำไม
I'm Akko.
หนูชื่อเอโกะ
I'm a Tengu. Pleasure to meet you.
เอ้ย ดีใจที่ได้เจอ คุณนะ
What's going on?
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
I can understand you.
ฉันไม่เข้าใจ เลย เอาพูดอังกฤษได้เหรอ
Oh, it's my power. With me around, you'll be unstoppable.
น่าจะตกใจตั้งแต่คนญี่ปุ่น โบราณพูดอังกฤษได้แล้ว
I got lots of powers. I dart around as fast as a bee. I'm sharp as a tack. I never...
I don't like flies. Now buzz off.
เอ้ยไม่ชอบแมลงวันอย่ามาใกล้
I'm no fly. I told you I'm a Tengu.
ฉันไม่ใช่ แมลงวัน นะ เทนกูคืออะไร อ่ะเทนงูเหรอ
I'll get home no matter what. There must be a way.
คงจะมีแค่ทางนี้สินะ
I've just gotta find it.
ฉันจะหาทางจนได้แหละ ก็คือจากที่ผมสรุปนะครับ คือไอ้เมื่อกี้มันเป็นคนซัมมอนเรามานะ ไอ้ตัวที่ออกมาจากหัวเราเมื่อกี้ คือเขาอยู่ในหัวเราเลย แล้วพอทีเนี้ยเขาก็ให้เราเห็นรูปภาพลูกเราใช่ไหมว่าแบบ เออ ถ้าแบบเราไม่ช่วยโลกนี้ ลูกเราก็จะเป็นอันตราย แล้วเขาบอกว่าอีกสิบวันหลังจากนี้เราต้องเรามีเวลาแค่สิบวันนะ ที่จะจัดการภารกิจทั้งหมดนะครับ แล้วให้ไปเจอกันที่วัดของอะไรไม่รู้อะ งงๆเหมือนกัน เฮ้ย ไล่มอนเมื่อกี้ที่มันเดินมาล่ะ มาไหนแล้ว เฮ้ย น่าแปลกนะครับคุณผู้ชม มอนหายไม้หอน ไปครับ ไปต่อเลยครับคุณผู้ชม ก้าวต่อไปสู่ความเวิ้งว้าง ก็ยังงงๆอยู่ฮะ แต่ตัวละครพูดเร็วมากครับ แปลไม่ทันจริงๆนะขออภัย อ้าว มาดิ มาเจอกันหน่อย เอ้ย มันกันได้พวกนี้ อ้าว เอ็งกันได้บอ กันได้เหรอ กันได้เหรอ นี่ เอาแส้แบบมหาเศรษฐีไปกิน เออ เออ คืออะไรแส้มหาเศรษฐี เฮ้ย อ้าว อ้าว ลำ ลำไม่โดน เฮ้ย มันไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ย มันกันได้ กันได้เหรอ เอ็งไม่ใช่กันดั้มอย่ามากันได้ เออ อื้อหือ ฟาดแบบ ยับยับ ฟาดรัวๆ ขอดูดหน่อย ขอดูด อ่ะ แล้วน้องมีประโยชน์อะไรอ่ะ เอ้า เดี๋ยวนะ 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 ผมเรียนรู้ เจ้าตัวนี้ก่อน โอ้ย อุ้ย มันยิง อ้าว เออ เออ เออเออ เออตีอ้าวตีลำบากโอ้ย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  อ้าวไอตัวที่อยู่ที่พื้นยังไงล่ะ เอ้า มันขโมยไอไอชมพูชมพูแล้วอ่ะ เออเอ็งลงมาดิดิอ๋อนี่ไงได้แล้วโอเค อ๋อมีตัวแบบคอย ดูด ไอ้นี่เราด้วยนะ ดูดของดูดของได้ได้ดิได้ดิ ได้ดิครับได้ดิ อา สาม อยู่ไหน อา สาม อยู่ไหนอ๋อ อา สาม ก็อยู่แถวสมุทรปราการเนี่ยอันนั้นมัน อา สาม อันนี้ อา สาม มาโถ เออเก็บแป๊บโอเค เรานอนถ้าเขานอนเราซ้ำไม่ได้นะ โอเค ซ้ำได้แต่ตอนที่มีดาบโอเคครับ เรียนรู้เปียบ เพราะ อาวุธมันโชกมากเลยเมื่อกี้ผมเรียนรู้ปืนอยู่อะแล้วก็แบบให้ผมมาใช้แส้แล้วอะ เฮ้ย มันไม่ให้เราผ่านอ๋อต้องตีมอนให้หมดก่อนบอก โอเคพวกเองเจอเองเจอ เออเองไม่รอดหรอกเองไม่รอดหรอก มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเองกลับมาฉากเก่าเฮ้ย อ๋อซ้ำได้ครับ โอ้ซ้ำเป็นปืนไหนบอกแบตหมดเอ้ยกระสุนหมดไง เองขี้โกงเองหลอกแล้ว ไหนยังไงอะ เออ อ้าว เออ เฮ้ย เอาเอา เอายังไงล่ะ ผ่านไปไงอ่ะ เอา เอาละครับคุณผู้ชมเกิดคำถาม ขึ้นใน ชีวิตผมแล้วล่ะ อ๋อไปทางนู้นโอ้โหไอเราก็โหคุณผู้ชม ไปยืนฟัดกระดอกไม้ <laughs> อะไรของเขาวะเนี่ย อ้าวอ้าวเอ็งเอ็งเอ็งเจอเขาบอก เอาไปเลยโอ้โหโดนหัวโดนไหมโอ้ถึงตายฮะ ทีเดียวครับทีเดียวเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยเออฟาดฟาด ฟาดแล้วน้องมีประโยชน์อะไรเนี่ย ขอชมประโยชน์น้องหน่อย เฮ้ย อ้าว แดดิ้นครับถึงก็แดดิ้นเอาแล้วล่ะครับ ใครแล้วเนี่ย เอ้ยตัวเราเหรอ เอ้า ทำไมเรามีตัวเราอีกตัวหนึ่งอะ สมัยผมสั้นไม่ใช่
Who is this?
นายคือใคร เอ้า เอ้าเจอตัวอ๋อมาช่วยเราโอเค เฮ้ยแล้วทำไมเรามีสองตัว คุณผู้ชมครับ ยิงเล่นยิงงงเออซ้ำมองไม่เห็นด้วยโอ้โหฉากอย่างเท่ เอ้าทำไมมีเราสองตัว แป๊บ อะไรอะฟันอะไรฟันอะไร ฟันอะนี่ลุงฟันลุงฟันนี่ลุงฟัน เฮ้ย เพื่อนคุยกันก่อนดิ เพื่อน อ้าวอ้าวอ้าวฟันเพื่อนเราฟันเพื่อนเราเหรอฟันเพื่อนเราเหรอฟันเพื่อนเราได้ไงฟันเพื่อนเราได้ไงไม่ได้หรอกนะไม่ได้หรอกนะ ซ้ำอ้าวไม่ซ้ำโอเค โถโนบุนากะเราอะมีของเยอะของเรามีเห็นนะนายไม่มีไอ้บินตามบินบินตามอะ เรามันเท่เกินไงเออโอ้ยตบล่วง ตบร่วง อะไรอะโอ้โหแผ่นป้าย ขอหน่อยนะครับ โนบุนากะ เฮ้ย เปลี่ยนชุดได้ด้วยเลย โอ้ว้าว ไหนอะ อยู่ไหนล่ะ อ่ะเมื่อกี้เราเก็บได้แล้วไปไหนอะ อ๋อเป็นชุดน้องเหรอ โอ้โห ซัมมอนน้องได้ด้วยมีภาระภาระหรือน้องมาช่วยเราอันนี้ไม่รู้นะฮะ ไหนอะอีกตัวหนึ่งอะไปไหน เอาคุยกันสักทีเออนี่มัน
You, your arm.
เฮ้ยแขนแก แขนนาย
It's you, that man who appeared in Paris.
เฮ้ย นายที่ฉัน เจอที่ปารีสนี่
You sent me here. Tell me, how do I get back?
แกส่งฉันมานี่ทำไม ส่งฉันกลับไปนะ
Let go of me!
เฮ้ยอย่ามา จ่ายตัว
What is it that you speak of? Are you a Western barbarian?
Stop it, Jacques!
เอ้ยอย่าโต้สู้กัน เข้าใจผิดอะอย่าต่อยเขาดิ
This is the other man who was granted the magic power.
คนนี้มันคนละคนกับคนนั้นนะ
His name is Samanosuke.
คนนี้คือซามาโนสุเกะเอ้าแต่หน้าเหมือนกันเลยนะดาบเดิบที่ใช้ก็คล้ายๆกัน ผมเริ่มชักจะงง <laughs> แล้วทำไมเขามีแบบ การเล็ดเหมือนกันด้วยอะแขนปีศาจอะ คือยิ่งเล่นยิ่งงงครับเนื้อเรื่อง นั่งคุยกันแป๊บ
Why should I believe this?
แล้วทำไมต้องเชื่อด้วยเลยเนี่ย
Because apparently it's true.
ก็คือมันคือเรื่องจริงไงล่ะ
Very well.
เออยังไงก็แล้วแต่
But what were you doing here, Samanosuke?
แต่ แล้วแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ล่ะคะคุณซามา โนสุเกะ
I came to look for Genma. They've been active lately.
ฉัน มาตามหาเกนมา พวกนั้นมันอยู่แถวนี้ไง
This is Mount Hiei. After Nobunaga set fire to the temple eleven years ago, killing those inside,
เฮียคือ ใคร ว้าคุยกัน เร็วไปแปล ไม่ทัน <laughs> คุณผู้ ชมอ่านซับแล้วกันนะครับ
the mountain was tainted with evil. Now it is a cesspool for Genma. So, the only way to return to my time is to defeat the Genma.
งั้น นี่ก็คือทางเดียวที่ฉันจะ กลับไปเส้นเวลาของฉันนี่นะ ในการจัดการเกนมาสินะ คุยกันดีๆอย่าต่อยกันนะ ใจเย็น
Let's go.
ไปกันเถอะ
I must return to my time.
ฉันต้องกลับไปในเส้นเวลาของฉัน
Until then, I'm depending on you.
จนกว่าจะ ถึงตอนนั้นฉันจะอยู่กับนาย
My name is Jacques Blanc.
ฉัน ชื่อ จักแบลนซ์จักบลอง
Call me Jacques.
เรียกฉันว่าจักจักบ่องอ๋อก็คือแบบ นี่ครับคนฝรั่งเศสชื่อจักบ่องอหย่างวะจับมือบ่โอ้ จับมือแล้วโอ้โหมิตรภาพ
Akechi.
ฉันคือฮิเดมิสุ ซามาสึเกะ ยินดีที่รู้จัก เฮ้อ สัมพันธภาพ โอ้โห มิตรภาพ เอ้ย ทำไมฝั่งนี้มันแชร์ แก๊งเรามันเยอะจังคุณผู้ชม ฝั่งนู้นเราตัวคนเดียวเลยนะ ฝั่งนี้แล้วแบบมาเป็นแก๊ง มาเป็นตี้อ่ะ โอ้โห ตี้ยังใหญ่ โอ้โห ใบกัญชาแป๊บ เอ็งไม่ต้องเดินตามข้าง แล้วทำไมตัวนี้ซามาโนสเกะ ทำไมถึงตัวเหมือน อีกตัวหนึ่งชื่อตัวอะไร <laughs> ผมลืมแล้วตัวพระเอกของเราอะ ขอที่ save หน่อยได้ไหมเพื่อน จะอยาก save เฮ้ย เพื่อนอย่ามาเดินมาบังนี่ เฮ้ย เนี่ย อันเนี้ย ที่นี่ก็มี อ๋อ ต้องใช้น้องเก็บให้ อ๋อ แสดงว่าน้องต้องไปโผล่กับเราที่นู่น เอาละครับ คุณผู้ชมเริ่มจะเข้าใจแล้ว อ๋อ อ๋อ มันคือสิ่งที่น้องจะไปเก็บให้เรา ไปซามาโนสเกะ ตามมา จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวผมเจอที่ save ผมจะ save ก่อน โอ้วันนี้เจอทั้งบอส อะไร ซามาโนสเกะ เอ็งจัดการมัน เออ โอ้โห มาเป็นทีม มาเป็นตี้ อือหือ อย่างกับ Overwatch มีแท้ง มี hitscan ให้เราด้วย โอ้โห มันตัวเดียวกันชัดๆนะครับ คุณผู้ชม ท่าทางแอนิเมชันเขาอะไรเงี้ย ในการตี การยิงธนู การแทงอะไรเงี้ย ผมว่าคนเดียวกัน ฉากเยอะไปใส่เนี่ย น่าจะ fight ครั้งนี้แล้วเดี๋ยว save ก่อนนะ โอ้โห หอคอยคารินวะนี่ อ๋อ สั้นเชีย เราต้องปีนเพื่อไปเอาถั่ววิเศษสินะ ที่นี่คือวัดอย่างนั้นเหรอ
The same kind of object was in here too.
เหมือนจะโดนทำลายนะ
You're right.
เออ ยูไลท์ ไม่ ไม่กิน ข้าว
This might be a clue.
เฮ้ย มันควรจะเป็นครู
Let's split up and search.
<laughs>
All right.
เอาอะไร อ๋อ สงสัยจะไปเซเว่นนะฮะ อ่า เขาจะไปหานะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะ แต่ตี้นี้บอกเลย โอเค คุณผู้ชม ก็เดี๋ยว save ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยว part หน้ามาเจอกันใหม่นะครับผม มาดูว่าเนื้อเรื่องจะงงไปถึงไหนต่อนะครับ ผมยังงงเลยครับเล่นเอง ก็น่าจะเล่นไปเรื่อยๆนะ ผมว่ามี ยี่สิบสามสิบ อี พี ได้อะ ผมว่าเกมมันน่าจะยาวอยู่ จะเล่น part สั้นๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอเค วันนี้ก็เจอบอสไปด้วยนะฮะ ถือว่าตึง ถือว่าตึง โอเค คุณผู้ชม ผมปิด part ดีกว่าครับ โอเค ขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะครับ สำหรับ part นี้นะครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม อย่าลืมไปกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ผมเข้ามากันเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ มาติดตามต่อว่าตัวละครแจ็คบ่องเนี่ย แจ็คบ่องกับ นะฮะ จะไปถึงไหนนะครับผม โอเค เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ไปก่อนแล้วครับ บุยบุย เจอกันนะครับ